ครับวันนี้ผมจะมาเสนอสายพานลำเลียงครับ
ส่วนแรกนะครับจะเป็นโค้ด
กูคิดไม่ออกเลย
ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ
ไอ้กิ๊กกูยังไม่ได้ส่งกูบอกให้ส่งอ่ะกูบอกไม่ส่งให้กู
ส่วนของวงจรนะครับ เราใช้บอร์ด ESP32 เราใช้
ไปกวนฉลาม
รีเลย์ ควบคุม ได้ขับมอเตอร์นะครับ เราใช้ไฟ 9 โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ ถ้าสินค้าผ่านเซ็นเซอร์นะครับ จะไหลไปตามรางนะครับ แล้วเรามีหน้าจอ LCD นะครับ นับเวลาและนับจำนวนนะครับ ก็กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ